เดี๋ยวก็มา
และ
เจ้าพี่
ตามมาด้วยเรือพระที่นั่งของพระหลานหลวงรถสุคนหัวเรือรับบทโดยน้องนะฮะเฮ้ย
องค์หญิงเข้ามาหัวเรือ
ว้าว
โอ้โห
เรือหลานเราทุกคนสู้ๆนะลูก
ไม่ได้ไหมคะ
เฮ้ยพี่ เคยเห็นในข่าวในแบบที่เขาพูดกันนะ
ว่า
เรือพระที่นั่ง เรือพระที่นั่งเนี่ยจะมีสุพรรณหงส์ แล้วก็นารายณ์ทรงสุบรรณ
เออ
อันนี้ทรงอะไรกูถามจริง เนี่ย
มึงเอากระเบื้องขึ้นโบสถ์กี่โมงเนี่ย
ไม่ใช่นางฟ้า
นี่เรืออะไรวะ
เอ๊ะทำไมเรือหลานเรามีเทพนมด้วยน่ะ
โอ้ยเทพนมเขาติดอยู่ที่โลงไม่ใช่เหรอ น่าจะรอดกันทั้งลำอ่ะ
อยู่ไกล
น้ำตก น้ำตก
อยู่ไกลแล้วมองไม่ชัดเลยนั่นลายเรือหลานเราใช่ไหม
ลายเรือลายเรือ
งดงามมาก
งดงามเลยงานหน้างดแล้ว
งดงามสิ
เอองานงดละ
เขาก็ปั้นเก่งเนาะขนาด
ขอเข้ามาพระแม่คงคาก่อนที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู สาธุพระแม่คงคาศักดิ์สิทธิ์ลูกขอสัญญาลูกขอสัญญาลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่คงคาต้องจมน้ำตาย
เอาเนี่ย หายพระแม่คงคาก็น้ำ
รวย รวย
โอ้สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมนะ ห้ามทำให้เรือหลานของเราได้รับอันตราย
พี่ วานปลุกหน่อยสิมาดูแข่งเรือหนูหลับแล้ว
พักสายตา
อากาศเขาเย็นนะ
เออ
ต้องไปทำงาน
มานั่งหลับให้ลิเกดู
แล้วเราจะไปกันรอดไหมเนี่ยเขาหลับแล้ว
เขาทำงานมาเหนื่อยๆนะ
เออ
ยามยามไม่ได้เออเอาเอาเอา
พี่พี่ไปดูเรือลำท้ายหน่อยเป็นไง
ไปเช็คความเรียบร้อยสิ
อะไรครับ
พี่
ว่าไงครับ
ผมกลับบ้านได้เลยไหมครับ ผมไม่อยากแข่งแล้วครับ
ทำไมไม่อยากแข่งแล้วล่ะ
อีดาวก็จ้องหัวเรือผมอยู่ครับ
ไม่เคยเห็นนะเรือทรงแปลก
อ๋อ
องค์หญิงโอ้โห นี่หัวนมเป็นประยงดอง
รู้สึกใจคอไม่ดีไงไม่รู้จ้ะ
ถ้าองค์หญิงเกิดนั่งเรือแล้วอาเกิดอาเจียนองค์หญิงสามารถอ้วกใส่โถ เรามี เอาเอาเอาเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เอาละ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ปลุกแม่ยานาง
มึงก็เรียกกันให้ดีสิใช้คาถา
สนิทกัน
เรียกก็อ้าว พาเรือทุกลำพร้อมแล้ว ออกตัว
ไป ตอนนี้ การแข่งเรือของประจำปี
เร็วเร็วเร็ว
เกิดขึ้นแล้
เวียงรอพี่ด้วยเวียง
ว
ไป
หายดาว
โอ้โห หัวเรือพังแล้ว
ระวังด้วยนะลูก
หายเอา
จะรอดไหมเนี่ยเรือที่นั่งจะรอดไหม
หายเอา เรือพระที่นั่งของเราออกตัวไปแล้วครับจะไปชมกันข้างหน้า
จะไม่ลงอาเนี่ย
หัวเรือจะพังแล้ว
ว่าจะเป็นเช่นไร
เฮ้ยไอ้ไอ้ขวด
เอ้ย
ครับ
เรืออื่นก็ไปกันหมดแล้วยังไงล่ะ
สงสัยเจ็บเพ
สงสัยอะไร
มือนี่เขาอยู่ข้างนอกและอะไรประคองหัวเรือมาหน่อย
ไม่ยานางไง
รอ
เออของก็แรงนะเว้ย อย่ามัวแต่สงสัยไปได้แล้ว
ไปครับไป
ไปไปไปตอนนี้เรือทั้งคู่ออกตัวนะครับไอเรือแว้นเรือแว้นกับเรือไททานิกตอนนี้แข่งกัน
ลำนี้ยังไง
ดูสิว่าจะเป็นเช่นไร
ว่าลำเนี่ย นี่ลำนี้นะ
เอาละครับไอเรือไททานิกออกตัวที่หลังแต่ว่าตามจี้ตูดประดิษฐ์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 จี้ตูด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 และแล้วเรือสองลำก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน
เฮ้ย
และแล้วเอาละครับไอเรือไททานิกนำหน้ามาแล้วครับตัดมาที่ข้างหน้าเรือเอาละครับโอ้โหเรือไททานิกกับเรือแว้นเรือไททานิกกับเรือแว้นเรือไททานิกนำหน้าแต่ว่าแต่ว่าไอเรือแว้นเห็นท่าไม่ดีจึงจัดการปาดหน้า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 
ขอผมปาดมานะครับ
เอาเลยเอาเลยครับตอนนี้เรือไททานิกมันไม่น้อยหน้าหรอกครับเรือมันก็สูสีคู่ขี้สูสีสูสีสูสีทำยังไงไอเรือแว้นเห็นท่าไม่ดีมันทำการปาดหน้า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 เรือไททานิกทนไม่ได้ตัดสินใจปาดเหงื่อ เออเอาละครับด้วยความด้วยความโมโหของเรือไททานิกมาตีคู่กับเรือแว้นแต่ไอเรือแว้นมันไม่ยอมมันตัดสินใจปาดหน้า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 ไททานิกปาดเหงื่อ
โอ้ทุสี
คู่ขี้คู่ขี้ไอเรือแว้นปาดหน้าเรือแว้นปาดหน้าเรือแว้นปาดหน้าไททานิกปาดเหงื่อ เอาละแต่ว่าตอนนี้ครับมันมีแผนสำคัญมีแผนสำคัญมาที่ข้างครับโอ้ตัดมาบ้ามาตอนนี้เรือไททานิกนำไปได้ครับ แต่ว่าไอ้เรือแว้นมันมีแผนมันมีแผนมันจะทำเช่นไร มันจัดการติดในตัด นี่ครับไอเรือแว้น ไอเรือแว้นจะ
โอ๊ยเมื่อกี้มันเข้าไปไปตรงไหนก็ไม่รู้น่ะ
ไททานิกได้หุ่นพยนต์ช่วยไว้ครับ
มึงบ้าปะเนี่ย มึงเอาฮาแล้วมึงเอาตายนะพี่ ฮะ ไอ้ฟุกด่ากูอีกแล้ว ไหน หุ่นพยนต์ไม่ช่วยกูเลย
ตายแล้วครับ
มันยังไงเนี่ยลำไหน
สีสูสี
โอ้ โอ้ มันมีเครื่องยนต์ด้วยเหรอ
น้ำโด่งเลยอ่ะอีแปะแมงชอบน้ำโด่งมาเลยครับโอ้โห
หลานเราล่ะ เอ๊ะหลานเราไปไหน
ตัดมาที่
โอ้โหมีดำโด่งเลย
เรือไททานิก และเรือไอเรือไททานิกมันถูกใจเจ็บ มันจึงมีแผนอยู่ในหัว นี่มันกะจะเอาคืน อย่ากระดกมากเดี๋ยวหัวเรือทิ่มตาบอด มันแอบครับมันเห็นได้ได้ท่าได้ทีไปหลบอยู่ข้างหลังไอ้เรือแว้นมันลาบน้ำมันแล้วมันจุดมัน
โอ้ยไอ้เว้ย
ไอ้ไฟไหม้น้ำ
มึงนี่
ไฟไหม้น้ำ ไฟไหม้น้ำเว้ย
มึงจะพาน้ำตกใจแล้ว
น้ำก็ไม่ดับไป
ไฟไฟไหม้น้ำ ไฟไหม้น้ำ
ไฟไหม้นะ
เออไฟไหม้น้ำ หายน้ำหลบ